ใจหายนางร้ายสุดแซ่บโบกมือลาช่องเจ็ดผันตัวเป็นนักแสดงอิสระอีกราย สวยเก่งโปรไฟล์ปังไม่แพ้ใคร สำหรับนักแสดงสาววิกหมอชิตอย่างโม อมีนา ที่เพิ่งเรียนจบป.โทเป็นมหาบัณฑิตป้ายแดงไปหมาดๆในสาขาสื่อสารการตลาดและตราสินค้า มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต ซึ่งล่าสุดมีรายงานว่าสัญญาของโม อมีนากับทางช่องเจ็ดได้สิ้นสุดลงเรียบร้อย ซึ่งโม อมีนาได้เปิดใจครั้งแรกผ่านรายการแฉทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม ว่าหมดสัญญากับช่องเจ็ดแล้ว ตอนนี้ขอเป็นนักแสดงอิสระ รับงานได้ทุกช่อง ก่อนหน้านี้มารายการแฉไม่ได้ เพราะสัญญายังไม่หมด แต่ตอนนี้หมดสัญญาแล้ว ก็ได้มีโอกาสเจอพี่ชอตได้คุยกัน เรียกว่างานนี้อนาคตของสาวโมจะเป็นอย่างไร จะไปเห็นเธอโผล่ช่องไหน ต้องรอติดตามและลุ้นกันต่อไปแล้วล่ะค่ะ